เลยเจ็บหนักเลยคราวนี้เหมือนแบบเหมือนแบบมีความรู้สึกเหมือนอะไรมันทิ่มทิ่มไปในปอดหรือซี่โครงเราอะ
Oh, so cute. There. Oh, no, you like that way, huh?
วันนี้เป็นวัน เอ่อวันอาทิตย์นะคะ นี่แม่ดาวก็มาเยี่ยมน้องอาเธอร์เนาะ เราก็จะใกล้จะได้กลับบ้านวันพฤหัสนี้แล้วนะคะ บานเพิ่งป้อนนมเสร็จนะคะ เขาก็นอนหลับเนาะ เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านนะลูกนะ อาเธอร์เอ้ย นี่แม่ดาวก็ปั๊มนมมาให้น้องอาเธอร์นะคะ อันนี้ปั๊มสองรอบเนาะ รอบนึงแม่ดาวจะปั๊มได้ ได้ทีละสอง สองขวดแบบนี้นะคะ อันนี้เพิ่งปั๊มมาล่าสุด นะคะ สองรอบก็สี่ขวด อาเธอร์จะทานประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบมิลลิลิตรนะ ขวดนี้ก็จะประมาณนั้นนะคะ บางทีเขาก็กินจุมากกินถึงหนึ่งร้อยมิลลิลิตรก็มี ทุกคน เขาก็จะมีรูปอาเธอร์ตั้งอยู่ ฮัลโหลเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่เท่าไหร่อะ ที่สิบเนาะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่โรงพยาบาลเหมือนเดิมนะคะ อยู่ในช่วง อ่ารอผล การทดสอบ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เกี่ยวกับการสแกนสมองแล้วก็ เกี่ยวกับหัวใจการหายใจของน้องอาเธอร์นะคะ เพราะว่า เขาต้องรอจนกว่าจะแบบว่าไม่มีอะไรแบบว่า กำเริบหรือว่าผิดปกติ เกี่ยวกับการหายใจของน้องอาเธอร์เนาะถึงจะกลับบ้านได้นะคะ คือตามกำหนดการเนี่ยก็น่าจะที่คุณหมอว่าไว้นี่ก็น่าจะประมาณ วันพฤหัสได้กลับนะคะ คือก่อนกลับเนี่ยเขาต้องแน่ใจว่าจะไม่มีอะไรผิดผิดปกติกับน้องอาเธอร์เลย แล้วก็ต้องต้องผ่านการทดสอบคาร์ซีทนะคะทุกคน คือตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจคำว่าทดทดสอบคาร์ซีทคืออะไร ทดสอบคาร์ซีทก็คือเหมือนกับว่า เวลาเด็กคลอดเนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ยที่อเมริกานะคะ เขาจะต้อง เอ่อ ก่อนกลับบ้านใช่ไหมคะ เขาจะต้องให้เราเอาคาร์ซีทเนี่ย มาให้ทางพยาบาลหรือคุณหมอ แล้วก็ เขาจะลองเอาทดสอบเอาเด็กเนี่ย ไปนั่งในคาร์ซีท ใน position ต่างๆนะคะ แล้วก็ดูว่าเด็กเนี่ยผ่านไหม แต่ของอาเธอร์เนี่ยคือที่ทดสอบไปสองครั้งเนี่ยคือไม่ผ่าน เพราะอยู่ๆเวลาที่เขาแบบหลับๆอยู่เนี่ยเขาก็หายใจแผ่ว แล้วก็หยุดหายใจไปแป๊บนึงแล้วก็เหมือนกับฮึกขึ้นมาหายใจขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ คือคุณหมอบอกว่า สมองของอาเธอร์เนี่ย ยังโตยังพัฒนาการไม่เต็มที่เพราะว่าคลอดก่อนกำหนดหนึ่งวันหรือว่า เอ่อจริงๆแล้วอะ คือเราก็ วันที่คลอดเนี่ย น้องอาเธอร์มีอายุครรภ์ สามสิบหกจุดหก ก็คือสามสิบหกสัปดาห์กับอีกหกวัน อีกหนึ่งวันจะครบสามสิบเจ็ดสัปดาห์แต่ว่าวันที่เราจะผ่าคลอดเนี่ย ก็คือเขาจะครบสามสิบแปดสัปดาห์ เขาก็พัฒนาการทางสมองเขาทางปอดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะพัฒนาการดีกว่าตอนที่เขาคลอดก่อนกำหนดเพราะฉะนั้น เอ่อเหมือนกับสมองเนี่ยตอนคลอดออกมาปุ๊บเขายังสั่งงานได้ไม่เต็มที่ เหมือนพยายามเขาพยายามแบบ จะให้สมองเนี่ย พัฒนาเต็มที่จนถึงขั้นที่แบบว่าสั่งสั่งให้ร่างกายหรือว่าปอดหรือหัวใจเนี่ยทำงาน ให้หายใจปกติเหมือนเหมือนคนปกติทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทีนี้เขาก็เลยต้องแบบต้องเช็คดูว่ามีความผิดปกติทางสมองไหมหรือว่า อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยู่นานหน่อยนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ ผล เอ็ม อาร์ ไอ ก็ ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะก็เหมือนจะ คือเท่าที่ฟังวันนี้ที่คุณพยาบาลเล่าให้ฟังก็คือ เขาค่อนข้างที่จะโอเคยังไม่มีผิดอะไรผิดปกติมากแต่ว่าคุณหมอก็ยังไม่ได้สรุปชัดเจนว่าสรุปแล้วผลเนี่ย มันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพรุ่งนี้หรือว่าวันมะรืนก็น่าจะรู้ผล เอ็ม อาร์ ไอ แต่ว่า ยังไงก็อาจจะได้กลับบ้านวันพฤหัสอยู่ดีนะคะ เสร็จแล้ว วันนี้สามีดาวก็หลังจากที่อยู่โรงพยาบาลมา เอ่อ หนึ่งสัปดาห์เต็มแล้วนะคะเรามาตั้งแต่วันจันทร์ คลอดเจ็ด เจ็ด พี เอ็ม หรือว่าทุ่มหนึ่งทุ่มหกนาทีนะคะ แล้วตั้งแต่นั้นเราก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ เราเอาสุนัขเอาหมาที่บ้านเนี่ย พันธุ์ German Shepherd เนี่ยไปฝาก อ่าฝากเลี้ยงไว้ก็ค่าใช้จ่ายก็วันละตั้ง สี่สิบห้าสิบเหรียญแล้วนะคะทุกคน ก็เป็นเวลา อาทิตย์หนึ่งแล้ว ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันแล้วเราอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็ต้องซื้อข้าวกิน เอ่อหลังจากที่เราออกจาก อ่าห้อง ห้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรห้องพักฟื้นแล้ว แล้วเรามาเฝ้าน้องอาเธอร์ต่างหากที่ นิคิวเด็กเนี่ยนะคะ เราก็ต้องจ่ายค่าอาหารเอง ฉะนั้นทั้งเราทั้งสามีก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในส่วนค่าอาหารอีก แล้ว <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าเอ่อค่าใช้จ่ายของน้องอาเธอร์เนี่ย เราต้องจ่าย copay เท่าไหร่ เรายังไม่รู้ค่าใช้จ่ายเลยนะคะทุกคนว่า <laughs> มันจะเท่าไหร่หรืออาจจะเป็น แต่บอกว่าสามีเราทำงานราชการนะคะ ทำงานของรัฐบาล ก็จะมีประสบเอ่อสวัสดิภาพ เอ่อเรียกว่าสวัสดิการเรื่องการรักษาพยาบาล ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนรอบนี้เราต้องจ่าย copay ด้วย ไหนจะค่าใช้จ่ายของเราเอง ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเราผ่าคลอดก็แพงแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วก็เอ่อในเรื่องของการทำหมัน ซึ่งก็ค่อนข้างแพงเหมือนพอสมควรเหมือนกัน แล้วของน้องอาเธอร์อีก อ่า ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ อ่าหมาที่เราไปฝากอีกนะคะ แล้วก็ อ่า ค่ากินค่าอยู่ของเราที่นี่ ซึ่งครั้งนี้บอกเลยว่าค่อนข้างสาหัสนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็ยังต้องสู้ต่อไปนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องแก้สถานการณ์ตรงหน้าให้มัน อ่า ให้มันผ่านไป แล้วก็ค่อยเริ่มต้นใหม่นะคะ เมื่อวาน เมื่อวานใช่ไหมทุกคน อยู่ดาวเนี่ย ก็มีอาการเจ็บหน้าอก เจ็บแบบมันเจ็บตรงเนี้ยทุกคน เนี่ยใต้ ใต้เขาเรียกว่าใต้ราวนมตรงเนี้ย ตรง ตรงซี่โครงนะคะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่เราผ่าคลอดเนี่ย คุณหมอเนี่ย เขาก็ได้กด กดซี่โครงตรงจังหวะที่จะดึงตัวเด็กออกมาเนี่ยนะคะทุกคน พอเปิดผนังหน้าท้องเสร็จปุ๊บเจอตัวเด็กแล้ว เขาก็เหมือนกับเอาแล้วนะทุกคนพร้อมหรือยัง เขาก็จะกดตรงซี่โครงปุ๊บ เขากดแรงมากทุกคน กดแรงจนเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเฮ้ยซี่โครงกูจะหักไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันปวดมาก แต่ว่าตอนนั้นมียาชาอยู่ก็เลยยังโอเคอยู่ แต่พอยาชาหมดฤทธิ์อ่ะ มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันเจ็บนะ แล้วทีนี้มันก็เกือบเหมือนกับอาการเราก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยอยู่ๆเรากำลังเดินกลับเข้ามาในห้องหลังจากที่ไปเยี่ยมน้องอาเธอร์ใช่ไหมคะ แล้วจังหวะยืนอยู่จะถึงเตียงแล้ว แล้วก็แบบไอค่ะทุกคน ไอแรง ไอแบบอุบัติเหตุอะ <laughs> นึกออกไหม เสร็จแล้วมันก็เลยเจ็บหนักเลยคราวนี้เหมือนแบบ เหมือนแบบมีความรู้สึกเหมือนอะไรมันทิ่ม ทิ่มไปในปอดหรือซี่โครงเราอะ เหมือนอาการเหมือนซี่โครงจะหัก แล้วก็มีการแบบเหมือนกล้ามเนื้อมีการบีบรัด มันก็เหมือนกับพูดก็ไม่ พูดก็ไม่ ไม่ค่อยออก พูดไม่ค่อยถนัด อะไรติด <laughs> แล้วก็หายใจก็เจ็บ ขยับตัวก็เจ็บ เจ็บไปหมดจน จนสามีบอกว่าเธอ เราไปเช็คที่ อ่า ที่ อี อาร์ กันเถอะนะ ที่ฉุกเฉินข้างล่าง เราก็เลยบอกโอเคไปก็ไป พอเรากินข้าวเสร็จเราก็ไปที่ อี อาร์ นะคะทุกคน หมอเขาก็ตรวจนู่นนี่นั่นนี่นั่น แล้วก็ตรวจเลือด ดูว่าเลือดอ่า ฮีโมโกลบินของเราเนี่ย ระดับต่ำไหม ต้องเพิ่ม ต้องให้เลือดไหม หรือให้น้ำเกลือไหม เสร็จแล้วเราก็อธิบายที่การ อธิบายอาการของเขา ของเราให้เขาไป แล้วเขาก็โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวพาเข้าเครื่อง อ่า ซี ที สแกน เขาก็เลยให้เราไปเข้าเครื่อง ซี ที สแกน บอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราทำ ซี ที สแกน นะทุกคน มันมีความรู้สึกเหมือนจังหวะที่เข้าไปอ่ะ ในเครื่องอ่ะ มันจะเป็นแบบวงกลมๆ ครึ่งๆ อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้ว แล้วเขาก็ให้เรานอน นอน เอ่อ กับคล้ายๆมันจะเป็นเตียง แล้วเขาก็ไล่ อ่า มันก็จะเป็นแบบลากเข้าไปในเครื่องสแกน แล้วในเครื่องสแกนเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนกับ มันจะบอกเราว่าให้กลั้นหายใจตอนไหน ให้หายใจตอนไหน จังหวะที่อีกเหลืออีกสองนาทีสุดท้ายอ่ะ คือ ไม่รู้ว่า คือมัน มันเป็นเหมือน เหมือนรังสีอะไรสักอย่างอะทุกคน พอเรา มันบอกให้เราหายใจปุ๊บ เรากั้นหายใจมีความรู้สึกเหมือนว่าตัวเรามันอุ่น มันชาแบบ แล้วก็มึนๆ เหมือน เหมือนเป็นสาร สารเคมีอะไรสักอย่างเข้าไปใน ในตัวเรา ใน ในลมหายใจของเรา ซึ่งแบบ คือแบบไม่ชอบเลยทุกคน มันเป็นความรู้สึกแบบมึนหัวแบบยังไงบอกไม่ถูก แล้วก็ มันก็ทำสแกน เครื่องสแกนก็คือสแกนร่าง ร่างกายของเรา สแกน อ่า ในส่วนของซี่โครงนะคะ ก็ผ่านไปห้านาทีก็เสร็จนะคะ แล้วก็รอผลอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ หมอก็บอกว่า เอ่อ ไม่มีซี่โครงหัก ดีใจด้วยนะ อะไรเงี้ย ซี่โครงไม่หัก แต่ว่าเป็นที่กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อซึ่งมันแบบบีบหด อ่า รุนแรงนะคะ ทุกคน แบบรุนแรง ทำให้เกิดอาการเจ็บ เจ็บมากนะคะ เอ่อ เขาก็บอกว่าให้ ให้กินยาแก้ปวด อ่า ไทลินอล หรือว่าเป็น แอดวิล หรืออะไรเงี้ย ไอบูโปรเฟน อะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้กินครั้งละ ครั้งละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม หนึ่งวันให้กินสี่ครั้งนะคะ ก็เลย เออ เมื่อคืนก็นอนแบบเจ็บปวด แต่ว่าพอตื่นเช้ามา ก็รู้สึกดีขึ้น รู้สึกเหมือนแบบเดินได้ แล้วก็หายใจปกติได้ แล้วก็ อ่า ขับถ่ายได้ปกติ ไม่ ไม่รู้สึกเจ็บอะไรนะคะ ก็ผ่านไปก็รู้สึกว่าโล่งใจที่แบบ เออ ขอบคุณพระเจ้าที่แบบ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้อง <laughs> ถ้า คือนั่งนึกในใจอยู่เมื่อคืนว่า ถ้า ถ้าซี่โครงมันหักเนี่ย มันจะแบบบานปลายไปใหญ่เลยเขาเนี่ย ต้องไปผ่าตัดซี่โครง แล้วก็แบบต้องปั๊มนมให้ลูกอีกอะไรเงี้ย คือเราต้อง ต้องปั๊มนมให้ลูกทุกๆสามชั่วโมงนะคะทุกคน เพราะว่าให้ลูกเราได้ทานนมแม่เนาะ ก็จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เอาละค่ะทุกคนนี่ก็เป็นการอัปเดตในวันนี้นะคะ ก็อยากจะแบบว่าฝากให้เพื่อนๆติดตาม แล้วก็ฝากอธิษฐาน เผื่อพวกเราเป็นกำลังใจกับพวกเราให้ผ่าน วิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงก็ เออ เมื่อกี้เพิ่งไป ไปโรงอาหาร <laughs> เรียกโรงอาหารแล้วกัน แล้วไปหาอะไรกินเนาะ มื้อเย็นก็ได้เป็นอันนี้ค่ะ สลัด เห็นไหม ดาวเลือกเอ่อสิ่งที่เราชอบกินทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะมี มีเม็ดเม็ดทานตะวันเนาะ เม็ดทานตะวัน แล้วก็มีขนมปัง มีแตง มีแตงกวา มีมะเขือเทศนะคะ ข้างล่าง เอามีเนื้อไก่ด้วย ข้างล่างก็จะมีถั่วนะคะ มีข้าวโพด แล้วก็มีไข่ ไข่นี่เขาบดมา มีผักกาดแก้วนะคะ มันมีถั่วอะไรไม่รู้เนี่ย เขาเรียกถั่วอะไรพิสตาชิโอป่ะ ไม่แน่ใจ กลมๆสีขาว เนี่ยนะคะ มันเป็นแบบ ถั่วกลมๆขาวๆทุกคนเราไม่รู้มันชื่อว่าอะไรอะ แต่ว่ามันอร่อยดี แล้วก็มีถั่วถั่วแดง มีเม็ดแครนเบอรี่อบแห้งนะคะ เนื้อไก่ นี่ถั่วแดง เป็นคนชอบกินถั่วนะคะ มีข้าวโพดเนาะ แล้วเราก็จะกินกับน้ำสลัดอันนี้ Classic Ranch ค่ะ แล้วก็มีซุปนะคะทุกคน แต่ว่าซุปเรากินหมดไปแล้ว แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย แล้วก็มีผลไม้ตรงนู้น วันนี้สามีไม่อยู่นะคะ เพราะว่ากลับบ้านไป ไปดูแลหมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะมา เอาละค่ะ เดี๋ยวเราขอขอไปทานข้าวก่อนแล้วกันนะคะ มาร้องเพลงกล่อมน้องอาเธอร์ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงครึ่ง หกโมงเกือบจะเจ็ดโมงแล้วนะคะ ดาวก็มาป้อนนมให้น้องอาเธอร์นะคะ หลับปุ๋ยเลย <laughs> กินอิ่มนอนหลับ กินนอน อึ นะ มีอยู่สามอย่าง ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ทุกเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้า สิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว สวัสดีค่ะทุกคน นี้เราได้น้องอาเธอร์กลับมาที่ห้องแล้วนะคะ เพราะว่าหมอบอกว่าจะให้เราดูแล take care อาเธอร์เอง วันสองวันนี้นะคะ ก่อนออกจากโรงพยาบาล แล้วเขาก็ให้เราดูมอนิเตอร์นะคะ เพื่อดูว่าการหายใจเป็นยังไง ระบบออกซิเจนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเปลี่ยนแพมเพิร์สให้กับน้องนะคะ แม่ก็พยายามจะทำให้เต็มที่นะ ไม่ได้เลี้ยงลูกมานานแล้ว ก็ไม่อยากปลุกเลย เพราะว่ากำลังหลับปุ๋ยเลย แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาป้อนนมเขาแล้วนะคะ ก่อนป้อนนมเราต้องวัดอุณหภูมิก่อนเนาะ เขาก็จะมีนี่ให้เรา แล้วก็ให้เราเปลี่ยนแพมเพิร์ส แล้วก็ป้อนนมทีหลังนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน จ๊ะเอ๋อ๋ออืมดูสิ You so cute my chubby cheeks ค่ะ เป็น เป็น เป็นส่วนที่อาเธอร์ไม่ชอบเลย เพราะว่าเขาจะร้องทุกครั้งที่ เราเปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ จ๊ะเอ๊ะ
Did you dab it yet?
Yeah,
Let me,
sticky.
is there a place to write this down? Which it's not very tight to keep him from moving his arms. It's it's not very tight. It's just the way you wrap it. Right, his arms maybe this this layer.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็เป็นวันพฤหัส เป็นวันที่ดาวจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รอคุณหมอมาทำทำเอกสารให้เราก่อนออกจากโรงพยาบาลเนาะเขาเรียกว่า discharge อะไรสักอย่างนั้นนะคะ เราก็เก็บของรอคุณหมอแล้วเมื่อคืน เมื่อคืนเขาพาน้องอาเธอร์ไปทดสอบนั่งคาร์ซีทอีกรอบหนึ่งนะคะว่าระบบหายใจเป็นยังไงบ้างไม่ใช่ว่านั่งนั่งไปแล้วแบบหยุดหายใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าผ่านนะคะ ทุกคนก็เลยโล่งใจไปนะคะ แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะก็ต้องดูจนกว่าจะถึงบ้านกันเนาะตอนนี้น้องอาเธอร์ก็ยังหลับอยู่หลับปุ๋ยเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังเตรียมของแล้วก็สามีก็เอาเอาคาร์ซีทไปไว้ที่รถนะคะไอตัวฐานที่ว่ารองคาร์ซีทนะคะแล้วตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราจะให้นมลูกแล้วก็ปั๊มนมอีกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวอาจจะเดินทางกลับกัน แต่ก็ไม่แน่ใจว่ากี่โมงนะคะทุกคน หลับปุ๋ยเลย ตอนแรกก็เหมือนจะตื่นเหมือนจะตื่นแต่ก็หลับต่อนะคะ เราก็เตรียมของเตรียมอะไรกันบ้างแล้วเนาะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ก็เหลือแค่คาร์ซีทที่เราจะต้องให้อาเธอร์นั่งไปนะคะ ก็ขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ ที่ส่งเข้ามาในคอมเมนต์ดาวนะคะ ก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเลยที่แบบเออเป็นห่วงเป็นใยคนไทยด้วยกันนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ยังแบบยังมีคนไทยที่แบบน่ารักน่ารักอยู่ในอเมริกานะคะ อยู่ที่ไหนเราก็ยังเป็นคนไทยเนาะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ว่าหลังจากที่อยู่บ้านแล้ว น้องอาเธอร์เป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะได้คุยกันเรื่อยๆในเรื่องอื่นๆ ที่เพื่อนๆอยากรู้ อย่างเช่นบางคนถามมาว่าไปอยู่ที่ไหนมาบ้าง รัฐอะไร แล้วแต่ละรัฐเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวได้คุยกันวันหลังเนาะ แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ จะได้ไม่เหงากัน
<laughs> It's just so fragile. He's like a tiny little squishy.
Oh man, we see them like just, they're so strong in our eyes. We see them overcome so much. Yeah, you're so strong in our eyes.
Um, you think that's tight enough? I haven't had a baby in nine years.
Yeah, no, that feels great. You did good.
Okay.
Hey, hey,
Oh, it's so cute.
Arthur.
There. Oh, no, you like that way, huh? You like that way? You like to look that way, Chris?
They almost, I thought that my last car seat had these little head pad attachments.
There are some. Um, we actually don't recommend it
Oh,
um, because they actually then just lean forward, which cuts off their
'Cause they could turn their face into it.
oh, okay.
airway a bit more. To the side or to the side actually gives them a little bit more room to open up their airway.
Are you good? You scooted down? Okay.
So snuggly.
<laughs> Ready?
So let's do it. All right, so I have to technically carry baby in case anybody trips or falls or anything, then it's liability on the hospital.
Okay.
So I carry baby out, but then I just have to hear you click it into the base of the car seat.
Okay.
Okay.
So we can go
We're parked out um, of the,
Medical Plaza?
yeah, like as if we were, you know, the moms go into the,
Yep, for the doctor's office kinda area.
yeah. Yeah, just past the mom parking. Yeah.
Perfect.
So we take this one too, right?
Um, I, well, I was gonna use it to cover him in the truck 'cause he's usually more covered than that, but okay.
Yeah. Say it's about eighty degrees outside, so
Oh, yeah, I guess it is.
whatever you wanna do.
You should be good then, buddy.
See, here we
<laughs> Sounds like you farted.
I know, is this thing like
Oh, it's just those lovely wheels.
<laughs>
What is, where's my baby sunglasses?
Oh, yeah. He's gonna need 'em. It's bright out there today.
Eighty something degrees, man.
Woo!
Yeah. It should be on the golf course.
I said my kids are at their school carnival
Oh, crosswalk.
tonight. Well, why don't Mom and I just hang here for a sec?
Oh yeah, I could do that. Bring a truck.
จ๊ะเออาเธอร์ครับ กลับบ้านกันนะลูกนะอู้กลับบ้านกันนะลูกนะขอพระเจ้าคุ้มครองนะลูกนะอืมโอ้ Daddy ทำอะไรก็ไม่รู้รุนแรงมาก อยู่หลังรถ ร้อนจังเลยวันนี้ แปดสิบสอง องศานะคะทุกคน Thank you.
I don't know if he'll need his blanket or if he's warm. I don't know.
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันนะคะทุกคน อากาศวันนี้ แปดสิบ กว่าองศานะคะ ร้อนมาก Ready? You ready? Yes!
Let me know if you get too cold, hot, or whatever.
Hot.
Okay.
It's kind of hot.
We we go into the hospital.
Seven day ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ไว้ยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตสถานะใหม่เนาะ ว่าอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะ No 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 เอาเอาโนเนียกันใหญ่ มาถึงบ้านก็นัวเนียกันไม่หยุดเลยทุกคน สองแมว ประมาณว่าเธอหายไปไหนมาเกือบสองอาทิตย์ มาถึงก็มานัวเนียนัวเนียนัวเนีย